เลี่ยงที่เป็นท่อลำเลียงน้ำนะครับ เพราะว่าน้ำน่าจะเป็นสิ่งเดียวที่ มันมีทั้งความชื้นแล้วก็การอุณหภูมิ
เราแบกไม่ได้หรอกแค่
โครงการห้องเรียนพิเศษวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์เทคโนโลยี และสิ่งแวดล้อม SMTE เป็นโครงการในความร่วมมือระหว่าง 4 หน่วยงานหลักด้านการจัดการศึกษา มีโรงเรียนในเครือข่ายโครงการห้องเรียนพิเศษ SMTE ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างทั้งหมด 9 จังหวัด 28 โรงเรียน วัตถุประสงค์ของโครงการคือการจัดการศึกษาให้มีคุณภาพทัดเทียมกับโรงเรียนวิทยาศาสตร์ชั้นนำของนานาชาติ ส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียนให้มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับหลักการพื้นฐานด้านคณิตศาสตร์และวิทยาศาสตร์อย่างลึกซึ้ง และมีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์มีจิตวิญญาณของความเป็นนักวิจัย
ค่ะอย่างเช่นเครื่องวัดความดันก็มีไม่ค่อยพอค่ะ แล้วก็เตียงสำหรับผู้ป่วยเหมือนกันค่ะ บางทีแบบว่าผู้ป่วยเนี่ยเขามีเข้ามาตลอดแล้วเตียงที่ใช้รองรับก็ไม่พอ
โครงการห้องเรียนพิเศษ SMTE มุ่งเน้นทั้งทางด้านวิชาการ ทักษะกระบวนการ และการเสริมประสบการณ์ให้กับนักเรียน ไม่ว่าจะเป็นการแข่งขันฟิสิกส์สัประยุทธ์ การสอบโอลิมปิกวิชาการ การสอบวัดความรู้ภาษาอังกฤษ ค่ายเสริมทักษะกระบวนการ การจัดทำและนำเสนอโครงงานทั้งในและต่างประเทศ การฝึกงานกับนักวิจัย ค่ายสิ่งแวดล้อม และกิจกรรมแข่งขันต่างๆ
แล้วปล่อยวัตถุลงมา แล้วก็จะหาว่าวัตถุนั้นอ่ะเคลื่อนที่ไปได้เท่าไหร่ การทดลองที่สองครับจะให้ความเร็วสูงอ่ะมีค่าลบ1%แล้วปล่อยวัตถุลงมา
ก้าวแรกตั้งแต่เข้า SM มาก็คือ คิดว่าน่าจะต้องมีค่ายอะไรเยอะแยะแล้วก็แบบต้อง ผจญภัยแต่ละค่ายอะไรอย่างเงี้ยก็คิดว่าแต่ละค่ายไม่ค่อยเครียดเท่าไหร่ค่ะ แล้วก็สนุกด้วยรู้จักพี่ๆด้วย ตอนแรกก็ไม่ค่อยรู้จักเท่าไหร่ แต่แบบไปเรื่อยๆก็สนิทกันเรื่อยๆแล้วคอยปรึกษาได้ตลอดค่ะ
แล้วก็โครงการ SMTE ก็คือจริงๆมันกว้างมากแล้วมันก็สามารถไปได้หลายทางอะไรเงี้ยค่ะ ถ้าเกิดว่าเราอะไปเรียนห้องธรรมดาหรือห้องโครงการอื่นก็ได้เหมือนกันแต่ SMTE มันจะได้แบบพี่พี่น้องๆมันจะมีมิตรภาพที่ดีต่อกัน แล้วก็ได้ประสบการณ์ระหว่างทางเดิน
2 ปีที่ผ่านมานะคะ เรื่องที่คิดว่าเป็นเรื่องที่ไม่เคยเจอที่ไหนเลย ไม่เคยเจอกับที่อื่นก็คือการทำโครงงานค่ะ การทำโครงงานมันจะทำแบบว่ามันทำให้ ได้เรียน เรื่องอื่นๆ เยอะมากขึ้นค่ะ บางคนไปทำเรื่องนู้นก็ได้เรียนเรื่องนู้นมากขึ้น ไปทำเรื่องนี้ก็ได้เรียนเรื่องนี้มากขึ้น มันทำ
ได้ฝึกกระบวนการคิดค่ะได้แบบลองทำงานกับเพื่อนๆดูเป็นกลุ่มแล้วก็ได้ลองทำอะไรหลาย ๆ อย่างมากขึ้น
ได้ฝึกให้เรากล้าแสดงออกขึ้นมากขึ้นค่ะ เพราะว่าเวลาเราไปค่ายหรือว่าเวลาเราทำงานในห้องค่ะ มันทำให้ เราได้เรียนรู้ตัวตนของตัวเองมากขึ้น ได้ลองทำอะไรใหม่ ๆ มากขึ้นค่ะ
ของผมนะครับคิดว่าน่าจะเป็นการแข่งขันฟิสิกส์สัประยุทธ์ครับเพราะว่ามันเป็นการฝึกเหมือนเป็นการเตรียมตัวก่อนทั้งไม่ว่าจะเป็นการทำแลบหาข้อมูล การทำงานเป็นทีมรวมถึงการจัดการเวลา
ได้ทำให้เรามีโอกาสที่จะได้ลองไปสัมผัสจริง การใช้เครื่องมือ การทำแลบการ ต่างๆ นานารวมถึงเทคนิคที่อาจารย์ในมหาลัยท่านสอนมา คือแบบว่าถ้าเกิดว่าเราไม่ได้เข้า SMTE เราก็คงจะมีโอกาสน้อยมากที่จะมีโอกาสได้ไป